แต่ตอนนี้คนที่ตลก แทนลุงป้อมก็คืออะไรฮุนเซนนะ พอเข้าไปดูในตอบานและคนมาล้อเลียนลุงฮุนเซนเนี่ยหรือวุ้นเส้นเนี่ยบานนะ เอาอะไร เอาหน้าของลุงฮุนเซนเนี่ย นะไปขายของบ้างไปทำอะไรบ้างตลกเลยอย่างเรื่องการยิงอาวุธปืนอะไรต่างเนี่ยบอกโอ้ยิงจากพนมเปญมาถึงกรุงเทพ200กว่าเนี่ย แล้วก็บอกว่าอะไรเนี่ยอ๋อเรามีอาวุธปืนครับเรามีอาวุธเราสามารถยิงถึงกรุงเทพได้ นะแต่เราไม่ทำแต่บางคนบอกว่าอะไร อ๋อเราทำไม่ได้เรามีแต่แหผมไปดูนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ล้อเลียนอ่ะคือตอนนี้ลุงฮุนเซนเนี่ยนะครับหรือลุงวุ้นเส้นเรียกว่าลุงวุ้นเส้นแล้วกัน ลุงวุ้นเส้นเนี่ยก็กลายเป็นตัวตลกประจำประเทศไทยตอนแรกก็ดูเครียดนะเดี๋ยวจะบุกตรงนั้นบุกตรงนี้จะขุดตรงนั้นขุดตรงนี้ นะจะไปปราสาทนั้นปราสาทนี้โอ้โห นะใส่ชุดทหาร นะ ปึ้งปังปึ้งปังโบ๊ะบะโบ๊ะบะไอตอนนี้มันกลายเป็นลุงฮุนเซนเนี่ยเหมือนเป็นแบบตลก สำหรับคนไทยฮา เอาไปตัดต่อกันโอ้โหสนุกสนานนะกลายเป็นแบบตัวตลกของประเทศไทยไปแล้ว เราไม่มีความเครียด มาพอเห็นหน้าลุงวุ้นเส้นแล้วก็ฮาเลยเอาไปตัดต่อขายรถบ้างขายของขายครีมอะไรก็เต็มไปหมด <laughs> นะแล้วก็มีขยับปงขยับปากทำเหมือนจริงเลย นะครับแล้วเขาเรียกอะไรลิปซิงหรืออะไรก็ไม่รู้พี่น้องว่าไงล่ะ นะครับคนก็ไปดูขายของขายอะไรกันบานเห็นแล้วสนุกเลยนะครับ บอกว่า วุ้นเส้นบอกว่าเรามีอาวุธพร้อม เรามีแหเดี๋ยวเราจะเอาแหไปอันนั้นนั่นนี่นะครับ คือเขมรเนี่ยมันไม่มีอาวุธ ไม่มีเครื่องบินอะไรเหมือนประเทศเราหรอกนะครับเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยของไทยดีกว่าเยอะ นะครับเรามีงบประมาณมีอะไรต่างๆงบประมาณเขามีอยู่นิดเดียวในการทางด้านป้องกันประเทศอะไรเนี่ย ของเราเนี่ยแค่ ซื้อเครื่องบิน4ลำกิฟเพนหมื่นกว่าล้านนี่ก็พอๆกันงบประมาณเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ยอาวุธยุทโธ อาวุธมากกว่า นะครับอาวุธต่างๆดีกว่าเยอะ นะครับเราไม่ต้องห่วงแล้วครับว่าทหารเขมรจะยิงขีปนาวุธมาถึงกรุงเทพครับมาไม่ถึงแล้วครับ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบั้งไฟต่างๆเขมรก็ใช้บั้งไฟยิงบั้งไฟมาเคยเห็นบั้งไฟไหม ปื๊ดระเบิดตูม นะครับนะเพราะนั้นไม่มีอะไรเท่านั้นเพราะนั้นพอเห็นหน้าวุ้นเส้นเดี๋ยวนี้ก็เรียกอะไรลุงวุ้นเส้นตลกโปกฮา แรกๆเราก็กลัวนะโอ้เดี๋ยวจะบุกแล้ว จะขุดสนามเพาะแล้วครับนะหลบภัยกันนะเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องตลก นะต้องกราบขอบพระคุณลุงวุ้นเส้นนะครับที่ทำให้คนไทยหายเครียด แรกๆเราก็หวาดกลัวท่านนะครับท่านวุ้นเส้นเนี่ย พอดูไปดูมาไอ้ห่ามันก็คือคนแก่ติดโซเชียล จริงไหมครับพี่น้องครับเหมือนคนแก่อายุ 70-80 แล้วติดโซเชียลวันๆไม่ทำหาแล้วโพสต์ไอเนี่ยแอปฟ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวโพสต์เดี๋ยวโพสต์สักพักเลยหาทัวร์ลง พอทัวร์ลงก็โกรธแล้วทิพหายแล้วเดี๋ยวกูจะแฉทักษิณแล้ว <laughs> ทำไปทำมาไปไงไม่มีอะไรเลย นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง